นี่ก็สิพาปรุงข้าวปุ้นซาวคือเก่าละจ้า ใส่น้ำตาลจ้าพี่น้องจ้า
เอาละพอละพอละ
ตามด้วยผงนัวจ้ะ
พอละพอละพอละ
โอ้
อุ้ย
ยผงนัวพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
ได้หลายแสบหลายพี่น้อง
หมักเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้า ใส่หมักเผ็ดจ้า
โอ้โอ้กิน
โอ
อุ
บ่ได้
้ย
้ ยบ่แม่นเหี่ยเบิดแล้วบ่นะ
อ่ะเกือบเบิดจ้ะ
อุ้ยเป็นตาเผ็ดแท้
ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกเนาะจ้ะ สูตรบ้านสาวเพ็ญศรีจ้ะ
อืม
ใส่กระเทียม
แต่แซ่บแฮงพี่น้องจ้า
ใส่ขิงจ้า
ใช้เบิดโลด
ผักเขาใหญ่ๆ น้ำเต็มหม้อจ้ะ ใส่เบิดเลยนะ
ข้าวเฮ็ดในยายอ้วนอยาก
อุ้ ยอุ้ยพี่น้องเครื่องเน้นๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
อุ้ยเครื่องเน้นๆจ้ะเครื่องเน้นๆ
เฮ็ดจังไดบัดนี้น้ำลายไหลละบาดนี้ มาพี่น้องบัดนี้บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้องจ้า คนให้เข้ากันเลยจ้า
ขนาดบ่เว้าหลายพี่น้องเด้อ
บ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเหือแตกเหือเต้นมึงนี่
ขนาดบ่เว้าหลายเด้นี่
บ่เว้าหลายยายห่าง อ่ะพี่น้องบัดนี้โซยนำกันจ้ะแซ่บๆมาเด้อจ้ะ
อืม สาดข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
อุ้ยเส้นงามเนาะมื้อนี้เนาะ
เส้นงามค่ะงาม <laughs> งาม
เบิ่งดารากล่องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พุ่น
เออ
ดารากล่องเพิ่นอยู่เลย
ข่อยก็บ่อยากเว้าเด้พี่น้องโอ้ย
ตายแต่สิแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะพอบัดนี้